สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย นี่เสียงแมงอีหยังห้องบ่ฮู้ เนาะ ไข่คำลงแรง ส่วนว่าคนเห็ดไปเห็ดหัวเห็ดสวนชุมัน บ่าวล่อนกับน้องๆยังบ่มาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้มาเห็ดอยู่เห็ดกินทานนี่แหละเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาขับ สงสัยเล็กอยากให้มันแล้วอะไรมันว่า ไผก็มีเวียกมีงานบ่ทุกคนเนาะ ก็เลยพาเอาเห็ด เฮ็ดได้มันสิเข้าหน้าฝนแล้วจักฝนสิตกมื้อใดก็ยังบ่ฮู้ นะ สวนก็ อันนี้สิเป็นหมากพริกเฮา อันนี้ หมากพริกก็หมากน้อยๆแล้วหมากพริก พริกขี้หนู อันนี้สิเป็นกล้วยสุกเขียวเฮาเนาะ กล้วยสุกเขียวกำลังเป็น ปลูกแป๊บเดียวนะพี่น้องเอ้ยเป็นเลยเนี่ย ไวอีหลี นี่พี่น้อง ปริงปลาทูตัวใหญ่ เฮาสิป่นเนาะป่นปลาทู ปลาทูยังคือตัวใหญ่กระเดกกระโดดเลยเนาะ แต่ว่าหันขาเพิ่นว่า ปลาหางแดงว่าซั่นบ่เห็นมีหางแดงเด้ <laughs> เบิ่งหน้าตามันก็คือปลาทู ปลาทูเฮาว่าปลาทูใหญ่อันนี้ โตบักใหญ่นะ ซื้อมาปิ้งสิป่น มื้อนี้สิป่นปลาทูสู่ให้เพิ่นกิน ปลาทูกับมันได้พี่น้องเอ้ยมันมัน มันอีหลี อยากหมักพริกก่อน นี่จะเป็นกระเทียมกับหัวหอม หมักพริกเขาเก็บมาแต่สวนเลยพี่น้องเอ้ยนี่หมักน้อยๆหนึ่งพริกขี้หนู เพราะว่าเขาซื้อเป็นซองเลยเม็ดมันเขาซื้อเอาซองมากะมันก็เลยหมักหน่อย เบิ่งในเห็นซองมันคือว่าหมักบักใหญ่นะ อย่างมันก็สิหอมหอม วันนั้นห้างอะไร นั่นนี่ผักน้ำพี่น้อง เคยกินบ่ผักน้ำ
ควรน่ะบ่
เออ
จะได้จังหูจ้ะ
อีโผโทรมาบอกนี่
ฮะ
งามๆเก็บมาใหม่ๆเก็บมาแต่นาเลยเนาะ สิหนึ่งกินกับป่น
ป่นพิซซ่า
ป่นปลา <laughs> ปลาทู
สบายดี
ฮากะมา
จนค่ำจนมืดพี่ลึกมีดี
ฮากะมากัน
จะแมนว่าถูกยากขนาดเลยเฮานี่ โอ้ย
ฮากะมากัน
ทุก ทุกขนาดเลย
ถูกง่ายแล้วมันเลยถูกง่าย
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเวียกเบิดมือตากแดดตากหน้าหนาแลหนาดำ
เมื่อยมื้อนี้อันนี้สิสบายสิสบายนะมื้อหน้าเขาวะ
สาธุเถาะ เมื่อมื้อนี้สบายนะมื้อหน้า
ถูกต้อง ผักน้ำสีหนึ่งกิน กับป่นปลาอะไรเนาะปิ้งเรียบร้อยเลยที่มันอะไรก่อน แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ป่นปลาทูเฮา ใส่น้ำจังหน่อย หนึ่งผักลวกหนึ่งมาใหม่ๆเนาะมันยังห่อนอยู่ หนึ่งผักน้ำกับหนึ่งกะหล่ำ โอเคพี่น้องเอ้ยมาเด้อ กินข้าวนำกันเนาะแมงใหม่กันหลัก
อืมลูกชายนอน
เอาใส่ไปเลย
เหมือนลูกชายนอนอยู่ในเพิ่นพี่น้องเพิ่น
หอมเลย
นอนเบิดสภาพในห้องเอื้อยเพิ่น จะว่าหมดสิกัดอีบ่จัก
เวลาแจ่วพริกมากินแจ่วพริกอะไร
ก็สิตีนั่นล่ะ
คันมีก็กิน
อ้าวก็แจ่วพริกเว้นละ
อืม
ซิมมันก่อนข้างน้ำ
เด็ดมาแก่โอ๊ย
แซ่บอยู่บ่ผักน้ำ
แก่นะ แก่แล้ว
หึ
เนี่ยแต่ปลายมัน
แซ่บอยู่บนปลาทูน่ะ
ลงมือก่อนแล้วนะ
กินโลดนะ กินก่อนก็อิ่มก่อนให้เนาะ เวลากินเพิ่นบ่ให้ท่าเด้ไปกินกับไปอิ่ม กินก่อนอิ่มก่อน คันของกินบ่หลายนี่ก็สิเหลียวเบิ่งหน้ากันเด้อพี่น้อง <laughs> กินก่อนอิ่มก่อน <laughs> แต่นี่ของกินหลายอยู่กินโลด
ของกินหลาย เดี๋ยวพี่น้องนะ
ลูกสาวสิกินได้จักคำเด้ ป่นปลานี่ยาบายไล
มาแล้ว มาแล้ว
ของหมักครับ
สบายดีป้าลุง กินนะลงมือ
อืมเหาะแล้ว
<coughs> ข้าวครับระบ่าว น้องหลัดดาวัน อะไรตัวเจ้าขึ้นดีกว่า
ไม่ถึงจับ
กับปลาทูตัวนี้แต่ว่าจะไปซื้อมาให้เอามากิน
โลละสิบสอง
อันนี้สิบสองมั้ง
จะซื้อโลละสิบสองโลละสามสิบ
มาซื้อตัวที่สาม
ไหน คนซื้อมาได้สี่โลห้าโล ห้าโล
โลหนึ่งนะ
อืม
ตัวใหญ่ได้
อืม เขาซื้ออยู่ บนตลาดมีแต่นี่เนี่ยถือนะ
เอาเนี่ยบอกไปป้อนมาเลย บ่เผ็ดไหมครับ
โอเค
อืม
ใช่ปะ
พริกขี้หนูเลยอยู่หลุมพบ เอามาคัดก่อน
เจียวผีในกันผีผี หนึ่งนะมันแสบกว่านะเนาะ แสบกว่าลวก กินเลย ผักน้ำ
เออแม่ขนุนลายอีหลีได้
เหนียวดอก
ตุบเต็บตุบเต็บอยู่
ขับรถมา
เอาไปบ่เผ็ด
ขับรถมาเขาไปแล้ว
ไปไป
เรือนหลังน่ะจัก
จะทำอะไร
โอ้ย ปลามันเกี่ยว
โอ้ยมาเนี่ยนะ
ปลาแนวกินแรงไหมครับ
ยังเก็บอยู่
เราเมื่อพริกจะปลูกมันจะเผ็ดหมด
เผ็ด ถูกมันเผ็ดเบิด ใช่ปะ
อืม สมชื่อของพริกขี้หนูอีหลี อืม
เผ็ดจัด
เด็กขี้หนูเขา
ถ้ามีกระถางยังมาขุดออกขุดใส่กระถางเรามาปลูกในเหือ หน่อยเก็บกินเลย นั่นเด็ก
ยังล่ะตะวัน
ไปล่ะ
อย่าเลย นี่น่ะปีกมันเห็นอยู่ปีกแบบ
บางทีบ่พอหน้าเนาะ มันเลยเห็นอยู่
อย่าว่าบ่พอน่ะขอบริหดน้ำเลย
มันเลยบ่ตื่นใช่ไหม
จะเพนจะไปมันถึงออกเขา โอ้สวยงามจังหน่อยแบะเขาหัวเขา โอ้โหมันก็เมื่อยเลย
เบิ่งผักมันเป็นอะไร มันไปกิน
จะ
เป็นปีนะ
บัดนี้นะเก็บนั่นนี่ต้องเด็ดเอาอย่าง อาม่าก็เลยทิม เนาะ ถ้าจะไปเขียวได้ มันแก่
ว่าจะได้หลายบ่
เห็นมันงามเลยมันยังจูม
เล็ดเอาพอเด็ดได้มันพอดีมัน
ต้นไม้เนี่ยมันก็
ไปหนึ่งเนาะอืม เพราะว่าปัดน้ำมันหอยแห้งแซ่บ ตัวนี้แหละ
เขากินแต่สุก
อ่าตัวกินแต่สุกมอน วัน วันเอ้ย
ไว้เนาะ
เนาะ
อืม
บ่ได้กินข้าวหลายบ่
ไป
อืม
อืม ตำเผ็ด ตะวัน
เวลาต้มหา
อย่าได้กินมือมันหะ ต้มให้มือตอนแรกเนี่ยจ้ะใส่หัวลงเลย
หลายกันมาดู
บอกเลย ตา อือฮึแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่หึง หนึ่งพักเนี่ยก็แซ่บเลยเนาะผักน้ำนะ ปีหนึ่งเราบ่ได้กิน บ่ได้เก็บจนมากกับน้องอะไรเก็บเมื่อให้แม่เพิ่นกินเพิ่นมักกิน เฮาบ่ได้เก็บ <laughs> เฮาก็ได้กินมื้อนี้แหละ โอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี